ที่เพื่อนๆถามเข้ามา จากปัญหาแล้วก็ส่งภาพมาใช่ไหมครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับเพื่อนๆคือเราตัดปัญหาเรื่องเรื่องเชื้อราทางดินเลย เนาะ อาการนี้ไม่เกี่ยวกับไฟทอปธอร่าครับเพื่อนๆเนาะ อาการนี้ไม่เกี่ยวกับ แบคทีเรีย อาการนี้ ไม่ใช่เชื้อราครับเพื่อนๆอาการนี้ไม่ใช่เชื้อรานะ วิธีการสังเกตง่ายๆครับเพื่อนๆสังเกตง่ายๆดูอย่างนี้ครับเพื่อนๆนี่ดูจุดสีน้ำตาลก่อนนะขั้นแรกนะทุกคนดูตามนะครับเห็นจุดสีน้ำตาลไหม นี่ครับ จุดสีน้ำตาลเนี้ยมันคล้ายๆกับ รอยที่เราเหมือนอย่างเราสลักกดอะไรแรงๆครับลงไปสัมผัสกับใบนะ เนี่ย ถ้าเป็นกลุ่มเพื่อนๆสมัยเก่าใช่ไหมครับ จะสรุปเราจะวิเคราะห์ว่ามันคือเชื้อราใช่ไหมครับ ถ้าเราเอาจริงเอาจังกับปัญหานี้นะแล้วเรา พยายามค้นหาความจริงย้อนหลัง เหมือนกับที่เพื่อนๆตอบคำถาม ใต้คอมเมนต์ที่ผมบังคับให้ตอบนะครับ ทุกคนจะรู้เลยว่า ต้นตอมาจากอะไร ขอแค่อย่างเดียวครับ อย่าพยายาม บิดเบือนข้อเท็จจริงของคำตอบที่เราต้องการก็เท่านั้นเอง อย่างกรณีอย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นจุดสีน้ำตาลไหมจุดสีน้ำตาลบอกอะไรครับจุดสีน้ำตาลนี้บอกว่า มันเกิดรอยไหม้ มันไม่ใช่เป็นเชื้อรานะครับเพื่อนๆมันเกิดรอยไหม้ เนาะ แต่ ทำไม บริเวณใบอย่างเงี้ยในกรณีอย่างเงี้ยเนี่ยใบอย่างนี้นะเนี่ย เนี่ยทำไมตรงเนี้ย มันจึงเป็นจุดไหม้ลากยาว ลองสังเกตดูนะครับเพื่อนๆ อาการนี้นะ มันไม่ได้เป็นทั่วทั้งนาหรอก ลองไปสังเกตดู มันจะเป็นประมาณว่าขอบคันนาประมาณหัวหัวโค้งประมาณ ตัวมุมแคบของคันนาส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เอาผมสันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะแปลงเนี้ยใช้โดรนพ่นสาร เนี่ยแปลงนี้นะ หนึ่งเลยนะหนึ่ง ใช้โดรน ใช้โดรนพ่นนะครับ ใช้โดรนพ่น นะ สองนะครับ สอง สอง ใช้คนแต่ ใช้สารเกินครับใช้คน พ่น นะ แต่สารเกิน สารเกิน เนี่ยในกรณีอย่างนี้นะครับ สามเงื่อนไขเนี่ยเป็นไปได้สูงที่สุด ทำไมเราถึงไม่วิเคราะห์ว่ามันเป็นเชื้อรา เพื่อนๆสงสัยไหมครับ มันเป็นงี้เพื่อนๆถ้ามันเกิดเชื้อรานะถ้ามันเกิดเชื้อรานะ มันจะไม่แห้ง มันจะมันจะมันอาการมันจะค่อยๆเหลืองค่อยๆเหลืองอย่างถ้ามันเหลืองใช่ไหม มันจะค่อยๆกระจายกระจายออก ค่อยๆกระจายออกค่อยๆแผลออกค่อยๆแผลออกค่อยๆแผลออกอย่างนี้ เนี่ยอาการมันนะ แต่ถ้าเกิดเป็นจุดแดงๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างอย่างที่ผมจุดให้ดูเนี่ย อันเนี้ยคือจุดจุดช้ำจุดไหม้ที่มันแห้งแล้วครับ คือมันโดนกรดที่มัน ยดลงมาสัมผัสตรงนี้เพื่อนๆมันมันแรงกรดมันแรง มันเลยทำให้มันเกิดจุดช้ำจุดไหม้ตรงนี้ครับเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เพื่อนๆเข้าใจมากไปกว่านี้นะเพราะ วิชาการบางตำราที่เขียนขึ้นมาครับ มันทำให้เราสับสนกับการหาคำตอบอยู่พอสมควรอ่ะ ผมก็สรุปตามประสบการณ์นะเพื่อนๆนะว่า ปัญหาอย่างเงี้ย ไม่ต้องพ่นสารหรอก เนี่ยปัญหาอย่างนี้นะไม่ต้องพ่นสาร นะครับ ปัญหาอย่างเงี้ย ง่ายนิดเดียวก็คือ ง่ายง่ายนิดเดียวก็คือว่าให้ พยายามพยายาม ทำให้พื้นนาเนี่ยแห้ง เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่า ตรงนี้มันน่าจะเป็นพื้นนานะครับเนี่ยตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นพื้นนาหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย ก็ตรงนี้ภาพรวมก็น่าจะแห้งอยู่นะน่าจะแห้งอยู่ แต่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการของเราอะไรบางอย่างนี่แหละที่ทำให้มันเกิดรอยแบบนี้ขึ้นนะครับ แต่ธรรมชาติเองอะครับเพื่อนๆ ถ้ามัน ไม่เกี่ยวกับการพ่นสาร นะมันไม่เกี่ยวกับการพ่นสารเคมีเลยนะ แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไร มีอีกปัจจัยหนึ่งครับเพื่อนๆ ไอ้ปัญหานี้นะที่ผมเคยเจอนะ คือไอ้ช่วงเล็กๆอ่ะ ช่วงที่มันยังไม่ตั้งแบบนี้ยังไม่ตรงยังไม่แข็งแบบนี้ เราหว่านปุ๋ยตอนเช้าเพื่อนๆเวลาเราหว่านปุ๋ยตอนเช้ากดปุ๋ยมันมาเกาะเนี่ยเนี่ยกดปุ๋ยมันมาเกาะตามใบเนี่ย พอเกาะ เกาะปุ๊บ ไอ้ด้วยความเข้มข้นของกรดปุ๋ยเพื่อนๆ ตอนเช้ามันมีน้ำค้างใช่ไหมล่ะ มันไปสัมผัส กับใบแล้วมันมันไม่ออกไงแล้วมันเข้มข้นพอมันเข้มข้นเสร็จปุ๊บมันทำให้จุดนี้มันเกิดรอยไหม้ มันเกิดเกิดรอยไหม้ และ อีกปัญหาหนึ่งที่มันเคย เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้นะก็คือ ช่วงที่ใบข้าวอ่อนๆเราพ่นสาร เราพ่นสาร แต่ไอ้ปัญหาเราพ่นสารเนี่ย ตัดไปเลยปัญหานี้คงไม่เข้าขายแต่ที่มันเข้าขายมากที่สุดก็คือการ เมื่อกี้เมื่อกี้ผมบอกว่าพ่นสารช่วงแรกใช่ไหมครับ คือใบข้าวอ่อนอันนี้ผมตัดนะแต่ไอ้ที่มันเข้าขายที่สุดตอนนี้มันมีอยู่สองกรณีกรณีหนึ่งก็คือคืออะไรครับ คืออะไร คืออะไร กรณีแรกคือ คืออะไรครับ ใส่ปุ๋ยเช้า ใส่ปุ๋ยเช้า ครับ กรณีแรก กรณีสอง พ่นสาร กรณีสองพ่นสาร เนี่ยมีอยู่สองกรณีเนี่ย ขายของปัญหานี้นะ ลองไป ทวนสอบประวัติย้อนหลังดูครับ สิ่งที่คุณต้อง ต้องการต่อมาคืออะไรสิ่งที่คุณต้องการต่อมาคือ แล้วจะรักษามันยังไงใช่ไหมครับ อาการนี้ไม่ต้องรักษาเพื่อนๆสมมุติว่ามันเป็นแผลอยู่เนี่ยอย่างจุดจุดเหลืองคราบเหลืองที่มันอยู่ขอบรัศมีนอกๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ถ้าคุณพ่นสารซ้ำลงไปอีก นะ ถ้าคุณพ่นสารซ้ำลงไปอีกเนี่ย พ่นสารซ้ำลงไปอีก ตรงแผลที่มันเกิดรอยช้ำมันจะขยายวงไหมครับ ขยายไหม ขยาย ช้ำเพิ่มไหมครับช้ำเพิ่ม แล้วเกิดอะไรขึ้นครับแน่นอน ไอ้ที่คุณเรียกร้องมาแน่นอนคืออะไรครับ แห้งไหมหลุ่มยุบ มาแน่นอนครับ ปัญหานี้ส่งผลถึงรวงไหมครับ ปัญหานี้ส่งผลถึงรวงไหม ไม่ถึงครับ ไม่ถึง เพราะมันไม่ใช่ เหตุและปัจจัยของเชื้อราไงครับเพื่อนๆครับ ต้องนี้เคลียร์ไหมครับ หวังว่าคำตอบนี้คงจะไขข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆหลายๆคนได้ และเพื่อนๆท่านเจ้าของภาพได้ ระดับหนึ่งเนาะ สรุปคือไม่ต้องใช้สารนะครับ พยายาม นี่แหละเรื่องของการทิ้งน้ำให้แห้งนี่แหละครับ เพื่อให้ข้าว พยายามบังคับให้ข้าวเขาเปลี่ยนใบใหม่ให้ได้ครับเพื่อนๆหรือไม่งั้นก็ดูจังหวะว่าข้าวเขา ถึงช่วงเวลาที่จะกระตุ้นปุ๋ยหรือยังถ้าถึงเวลาที่เราจะกระตุ้นปุ๋ยเราก็กระตุ้นปุ๋ยไปตามปกติแต่ขออย่างเดียวว่าเวลาใส่ปุ๋ยเนี่ยอย่าไปใส่ตอนเช้า ใส่ในช่วงเที่ยงเนี่ยครับช่วงบ่ายที่ต้นข้าวมันแห้ง นะ แบบนี้จะปลอดภัยกว่านะครับ